อย่ามาขอเชิญอาวัจอาร์เธอนอกที่รายการทีโทรทัศน์สุขสมบัตสสบาและสุขปลองตัวแฉ่สนุกไม่คำนี้ก็คือจะดีบางเท็นิงประยำาำเรียแปน